โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปิดแพ็คนะครับผม เป็นแพ็คตัวนี้นะ กระเป๋าสีส้มนะครับผมอัปเกรด ต้องบอกว่าแพ็คนี้ผมเปิดไปแล้วนะ แต่นี้เป็น ID จากคุณผู้ชมทางบ้านไง น้องสี่เขาส่งมาให้เปิดนะครับผม จัดไป1แพ็ค ก็จะมาดูข้างในก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะ มีเบส50บวก3ถึงบวก6นะครับผม เป็น06 UAWC นะ 08E 14WC ครับผม แล้วก็ 10U แล้วก็พวกอื่นก็พวก ของแถมอะที่มันให้มาครับผม โอเคจัดไป น้องก็ส่งมาให้เปิดนะ โอเค มันจะได้อะไรมั่งเนี่ย 150 บาทนะแพ็คนี้ ขอสัก ครึ่งๆแล้วกันนะผม 70M แล้วกันมา จะถึงหรือเปล่า เรามาดูกันนะผม มาเริ่มที่ 10U จะไป 14M ครับผมคาริก โอ้โห <laughs> แม่เริ่มมานะ 14M โอเค 14WC ครับผม เปิดไปเลย ไม่ต้องรอ เฮ้ย มาว่ะ ได้อยู่ 41M ขอ 70M นะครึ่งๆ ขอไม่มากครับผม มา 08 08แดงกดไปเลย โอ้โห โจเซ่เลน่า มาไปสุดท้ายครับผม ไปจะไป เฮ้ยตติครับผม 06 UAWC นะ 57M ครับผม โอเคก็จบไปแล้วผม แม่รวมมานะ ผมรวมมาได้120 ล้านนะเป๊ะๆเลยครับผม แต่อาจจะมีเศษนิดหน่อยนะ ต้องบอกว่าถือว่าผ่านเลยนะ แพ็คเดียวได้120 ล้าน ลงทุนไป 150M โอเคครับผม <laughs> เปิดครั้งนี้ถือว่ารอดตัวนะ ถือว่าไม่เจ๊งนะ ยังไงถ้าคุณผู้ชมชอบหรือว่าอยากส่งให้ผมเปิด ก็ส่งมาได้ที่แฟนเพจนะครับผม เปิดกล่องแลกเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ย โอเคครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ โอเคผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ